สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแอดเจ๊ตังคนภูไท channel นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ คุณพ่อกะ ตัวเลขกับเขาสี่สองนะคะ ที่ไปขออยู่จอมปลวกพญานาคนะคะท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้นะคะ แอดก็มาตามตัวเลขแนวทางไปฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ จังใดก็เขามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินแน่พี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฮะ
เลขธูปงวดนั่นวะ
โอ้ยหนูบ่ได้ซื้อซ้ำสี่สองสองสี่เนาะพ่อ
พ่อกันจังไหนจังบ่ได้ซื้ออัน
ฮะ
ซื้อแต่สี่สามนะ
แน่เอาสี่สองเพิ่นบ่ได้เอาบ่
สี่สองบ่ซื้อไหม
โอ้ติ
โอ้ย
เพิ่นอุตส่าห์ให้แล้วเนาะเจ้าไปจุดธูปแล้วเจ้ายังบ่ได้เอาอยู่ติพ่อไอ้เพชรบ่ได้ถามเจ้าบ่
แม่น แต่จังว่า พัดพัดซื้อนั่นสี่สองลืมไปพัดสี่สามมาซื้ออยู่
โอ้
แต่ว่าพ่อฝันฝันอยู่ได้งวดนี่
ฝันว่าจังไหน
ฝันว่า
ได้ยินบ่ล่ะ
ท่านได้ยินบ่ล่ะ
เอาหยับแบบแบบมาทางพี่บ่ยับไปทางไหนทางพี่บ่ค่ะมาพี่ก็ได้พ่อโฮมทั้งหนาวจะไกลลงสีนิดนึงเออเออเอาพ่อเว้าสู่แฟนคลับฟังแหน่ค่ะ
ฝันว่าอั่นพ่อฝันว่าอั่นจำมันไปหยังก็ยังว่าว่าไปทำบุญว่าไปเฮ็ดหยังอยู่บ้านเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไหม
ค่ะ ฝัน
บัดนี้เลยเอาเงินใบซาวสองใบไหม
ใบเศร้าสองใบ
เออหนีบใส่กัน
ค่ะ
บัดนี้ผัดฝากน้อยฝากน้อยได้ซื้อให้มัน
ฝากเด็กน้อยซื้อให้
ซื้ออันซื้อเหล้ากับยายพ่อแน่ว่าท่านแล้วก็ไปบ้านเด้อว่าท่าน
ค่ะ
บาดนี้ได้มีผู้หญิงเลยว่าบ่ซื้อละยาซื้อแต่เหล้าว่าท่าน
อ๋อยาบ่ซื้อซื้อแต่เหล้า
ซื้อแต่เหล้าเหรอว่าท่าน
เหล้าอีหยัง
เหล้าก็เหล้าสี่สิบโอ้ยตัว
อ๋อเหล้าสี่ศูนย์เนาะบ่
แต่ว่าพ่อ
เหล้าสี่สิบดีกรี
พ่อว่ามันออกมันก็บ่ออกกันบ้านเลขที่บ่งวดก่อนมันก็ออกสิบสี่เนาะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แต่ว่าพ่อมักสี่สิบเอ็ดแต่หลายมัน
พ่อมักอีหยังเกาะ
มักสี่สิบเอ็ดกับสี่ศูนย์
งวดนี้บ่
สี่สิบเอ็ด
สี่หนึ่ง
สิบสี่สี่สิบเอ็ดแหละแต่ว่า
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
แต่ว่าหักมักทีหนึ่งหลายกว่าหนึ่งสี่
อ๋อมัก มักสี่หนึ่งหลายกว่าหนึ่งสี่
เออแต่ว่าก็ซื้อน้ำกันคือเอาหันซื้อ
ให้ อ๋อค่ะอันนี้เป็นความฝันเนาะพ่อเนาะ
กับมัน กับสี่ศูนย์ศูนย์สี่
ค่ะ อื สี่ศูนย์ศูนย์สี่
แม่น
อันนี้เป็นเลขความฝัน
แม่น
มีสองคู่
ถ้าถ้าเป็นตัวรองก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่ง
อ๋อ ตัวกันไว้
ตัวกัน
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เออ
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็น
เพราะว่าคาเทียมมันแบบว่าเขาไปเป็นบุญอยู่บ้านแล้วเทียมมันเป็นหาเป็นหยังไงใช่ไหม
อืม ค่ะ
กันไว้ซื้อตัวนี้
ค่ะ เอาพี่น้อง
แต่ว่าคิดว่าสี่หนึ่งสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์นี่แหละเดี๋ยวนี้
ความฝันของพ่ออุดมเนาะค่ะเนาะ
อ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ อันนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ ก็
คิดว่าคิดว่ามันมาอีกอยู่แล้วล่ะ
คิดว่าสี่มาบ่พ่อ
มัน แม่นสี่หนึ่งหนึ่งสี่นั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมันเป็นเลขดังคักแล้วมันก็กลับมาตัวเก่า
ค่ะ
เพราะว่า
เลขดังคือมันมันเคยออกไปแล้วพร้อมเนาะ
เลขมันเคยออกแล้วมันก็ออกได้มันข้ามงวดแล้วเด้
หลายงวดแล้ว แต่ว่าบัดนี้มันมาออกสี่สอง
ตั้งแต่งวดเรียนกันมันก็ออกได้
งวดว่าหันออกสี่สองงวดนี้สิกลับมาสี่หนึ่งอีก
เพราะว่างวดก่อนแม่มันก็หนึ่งสี่เนาะ
ค่ะ งวดพุ่นๆก่อนๆพุ่นเป็นหนึ่งสี่บัดนี้มันสิปีนกลับมาเป็นสี่หนึ่งแม่นบ่
อ่า แม่น
อ๋อ ความฝันนี่คืออันให้เข้าเจ้าไปซื้อของให้
สี่หนึ่ง ซื้อของให้แต่ว่าแบบแหนบใส่กันใบสาวสองใบนั่นหนีบใส่กันไหม
หนีบใส่กันใบเศร้าสองใบ
เออ
ก็เลยเป็นสี่สิบบาท
อ่า อันละว่าสี่สิบ <laughs> ซื้อแต่เหล้าล่ะไปเขาซื้อแต่เหล้า
ให้ไปซื้อหยังแน่ โอ้ซื้อแตะเราเอาสิบ่สี่สี่พร้อมบ่
กันนั่นล่ะแต่ว่า
<laughs>
<laughs> หรือมันมันบ่แน่เด้ล่ะเลขกัน
หรือว่าจังได ฮะ
เลขที่สี่เลขกันนี่แต่ว่าพ่อว่าอันเบิ่งมาเบิ่งมานั่นสี่สี่น่ะมีตลอดแต่ว่ามันบ่ได้ออกจักเที่ยคือกันกับสิบสี่นี่
บ่แน่นะงวดงวดนี้มันก็อาจจะมากก็อาจจะเป็นได้ แต่ว่าคุณพ่อนี่
แต่ว่าพ่อมั่นใจคักมั่นใจสี่หนึ่งนี่ล่ะสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่นี่ล่ะ
ค่ะ
มั่นใจคักอีหลีเด้
ค่ะ
เพราะว่า
สี่หนึ่งกับหนึ่งสี่นี่คิดว่าต้องมาบ่พ่อ
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าพ่อเบิ่งตามตามเลข
ต่างหลายๆสำนักบ่
เออบ่แม่นตามสำนักตามเลขกันหนังสือ
ตามเลขที่มันเคยออก
ตามเลขหนังสือ เออมันมันมาสิบสี่เนาะมันออกมันว่า
ค่ะ ค่ะ
หัวโลสองมาก็สิบสี่อีก
ค่ะ
มานี่หัวสามนี่หัววันที่หนึ่งกับหัววันที่สิบหก
ค่ะ
กันยายน
ค่ะ
มันก็มาหนึ่งสี่สี่หนึ่งคือเก่า
อืม อันฝันแต่มื้อใดนี่
มันก็ตรงกันกับความฝันพ่อฝันได้
เจ้าฝันมื้อใด
สองคืนนี่ล่ะ
ฝันได้สองคืนแล้ว
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องมันนี่แม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้แต่ว่าจังไดเงินใบสาวสองใบแนบหนีบใส่กันแหม แต่ว่าก็ฮู้เมื่อคันฝันแล้วฮู้เมื่อโลดนี่มันมักสิอยากคือแน่นะ
แสดงว่าฝันแล้วก่อนสิแจ้งซะนะ
นั่นล่ะ
เนาะ
คันคันฝันแล้วมันฝันยาวๆๆไปมันบ่แม่นดอกแต่ว่าคันฝันว่าเห็นจังซี่แล้ว
จำได้เลย
ฮู้เมื่อเลยนั่น
จำได้เลยหูเมือเลย
เออ
คิดว่าแมน
คือว่าแม่นคืองวดคืองวดเขาว่าอั่นอืมเขาบอกว่า
ฝันแล้วจำได้แม่นสิบ่พ่อ
แม่นคันเฮาฝันแล้วบ่จำนั่นมันก็เป็นยาวๆไปมันมันบ่รู้ปานใด
พ่อพ่อพ่อเคยฝันแบบจำแล้วก็แม่นแบบนี้มันออกบ่ค่ะ
งวดนั่นเด้งวดพ่อว่าเขาเอิ้นใส่อั่นเที่ยวดินลงนี่จักเจ็ดรถพอบ่
โอ้จำได้แล้ว
นั่นน่ะนั่นแหละพ่อก็ว่าพ่อพ่อก็ฮู้เมื่อเลยนั่นแต่มันผิดแต่บ่ได้ไปถามบ้านเลขที่เขาว่า
อันมันออกหนึ่งเจ็ดบ่งวดนั้นเฮ้ยหยัง
มันออกหนึ่งเจ็ดแหมสี่หนึ่งเจ็ดแหม
เนาะ ค่ะ
พ่อเว้าอยู่นั่นถ้าแม่นขึ้นมาถามเขาที่ได้ไป
พ่อเว้าให้ฟังอยู่แต่ว่าเจ็ดรถเจ็ดรถแต่ว่าตอนนั้นเฮาบ่ได้ฮู้ว่าบ้านเลขที่เขาอีหยังบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเจ็ดมันออกหนึ่งเจ็ดแม่นบ่
เลย เออ นั่นล่ะ บ้านเลขที่เขานั่นสิบสี่
ฮะ
สิบสี่ชื่อบ้านเลขที่เขา
อ๋อสิบสี่มันออกสี่หนึ่งเจ็ดเนาะงวดนั้นแม่นบ่
แม่นออกสี่หนึ่งเจ็ดนี่
อ๋อ บ้านเลขที่สิบสี่มาออกสี่หนึ่งเจ็ด
นั่นล่ะ
ฝันว่ารถเอาดินลงเจ็ดรถตอนนั้น
แต่ว่า แต่ว่างวดนี้พ่อว่ามันสิ
งวดนี้นี่ฝันใหม่
คันบ่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ล่ะ
ค่ะเป็นความฝันของคุณพ่ออุดมพี่น้องเอาซอยกันตีล่องเบิงเด้อแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นตีไว้แล้วว่างวดนี้ต้องมีสี่กับหนึ่งว่าซั่นแม่นบ่พอ
แม่น แม่น
ค่ะแต่เน้นหนักไปที่สี่หนึ่งบ่พ่อ
แต่ว่า แต่ว่าตัวรองนั่นหนึ่งห้าห้าหนึ่งเพราะว่ามันเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดคล้ายๆกับบุญบ้านแหมย้านมันเป็นบางที่แต่ว่าบ้านบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่อยู่แล้ว
ค่ะบ้านเลขที่พ่อบ่
บ้าน แม่น
หนึ่งศูนย์สี่
แม่น
อ๋อ
มันยังแต่สี่ศูนย์กับศูนย์สี่นี่
อ๋อค่ะอันนี้เป็นความฝันของคุณพ่ออุดมค่ะท่านผู้ชมก็เคยฝันฝันแม่นฝันเข่าอยู่ด้วยนะพ่อเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าบ้านเลขที่เดิมน่ะมันเป็นบ้านเลขที่สองซื่อ
ค่ะ
แต่บาดนี้มันมันมาใบสาวสองใบหยิบติดกันแหม
ใบเศร้าสองใบติดกัน
เออมันมันก็เอาไอ้
ยี่สิบกับยี่สิบก็เป็นสี่สิบ
นั่นล่ะ
หรือว่ามันสิเป็นสองสอง
อันเฮาไป หรืออาจจะเป็นสองศูนย์ก็ก็ได้แหม
<laughs> ก็คิดไปหลายอะไรแนวแต่ว่ากันแล้วแต่พี่น้อง
มัน มันแนวมันบ่บอกเป็นตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าใบเช้าบัดสองใบติดกันน่ะมันเป็นหยังจังแหนบใส่กันน่ะนะพอใบสี่สิบบ่มีแม่นบ่
สองสี่ศูนย์บ่สองสี่หนึ่งบ่
บ่ ใบซาวเนี่ยมันปัดหนีบใส่กันแหม
ค่ะ
มันคันเดียวสี่สิบใบสี่สิบก็บ่มีเนาะ
บ่มี
เขาก็เลยหนีบใส่กันแหมมันก็เลย
ก็เลยเอาเงินสองเศร้านี่ไปซื้อเหล้าขาว
เออไป
สี่สิบก็เลยสิได้เป็นเท่ากับสี่ศูนย์
ว่า นั่นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าพ่อผัดว่ามักสี่หนึ่ง
มักหนึ่งสี่สี่หนึ่งเหรอสี่หนึ่งหนึ่งสี่เหรอ
อ๋อ
สี่หนึ่งให้ซื้อเน้นสี่หนึ่งกว่า
เพราะว่าเด็กน้อยมันบอกก็เลยเป็นหนึ่ง
เด็กน้อยเด็กน้อยฝากฝากเด็กน้อยซื้อให้แม้ถึงที่เจ้าของสิซื้อไปหยัง
อ๋อความหมายคือว่าเป็นเด็กน้อย ก็เลยต้องมีหนึ่งกับสี่
เออ นั่นล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าให้ตีว่าเอาหนึ่งกับสี่นี่หลายกว่า
ให้หนึ่งกับสี่หลายกว่า
เออ
ค่ะ
เน้นเน้นสี่หนึ่งกับหนึ่งสี่นี่ล่ะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็เอาคือกัน
สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่
เออ
ค่ะ แต่ว่าเจ๊ตังฝากไว้อีกตัวหนึ่งคือเลขสองพี่น้องแบ่งเศร้าสองใบ อาจจะเป็นสองสี่หนึ่งหรือว่าสองสี่ศูนย์หรือว่าสองสองก็อาจจะเป็นไปได้
นั่นล่ะ
แต่ว่าก็แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเว้าสู่ฟังซื่อๆมันหลายโต
ก็สอง สอง สองศูนย์สองศูนย์คันว่าสองศูนย์มันต้องใบเดียวเนาะอันนี้มันเอาแหนบใส่กันไหมเป็นสองใบไหม
ค่ะ เป็นสองใบ เอาพิจารณาเอาพี่น้อง
มันเป็นหยังจังสี่ มันเป็นหยังจังสี่เอาสองใบแหนบใส่กันซื้ออีกท่านนะ
แต่ว่าตัวเน้นน่ะคือสี่หนึ่งนะพ่อเนาะ
แม่น
นะคะ เอาสำหรับความฝันของคุณพ่ออุดม จริงๆพ่อเคยฝันนั้นแม่นอยู่เด้เนาะ
ฝันแม่นกันกันสมมติว่าคือจังงวดนั่น
ค่ะ
แต่งวดงวดหลังๆมานี่มันก็
เคยฝันถึงแบบนี้มาจากงวดพ่อ
ว่าคันพ่อฝันหาลังเทียมันก็เป็นจริงงานเทียก็วันฝันยาวๆไปมันบ่อยากแม่นปานใด
บ่ค่อยแม่นคันฝันสั้นๆกระชับจำได้นี่คือเขาแม่นบ่
เออ ฝันฝันปึ๊บหูเมื่อนั่น
ค่ะ
อยากอยากมีอยู่แต่ว่าเฮ้ยตีถือบ่เท่านั้นล่ะ
คันฝันว่าฮู้เมื่อนี่คือเลขเข้าแล้ว
แม่น
อ๋อ
แต่ว่า
แสดงว่าฝันแบบนี้พ่อมั่นใจอยู่ตัวซั่นน่ะ
แต่ว่าพ่อมั่นใจคักอยู่แหล้วที่
มักบ่เลขตัวนี้พ่อ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่
มักบ่เลขตัวนี้
โอ้ยแต่ใจพ่อคิดว่าก็มีลอตเตอรี่มาว่าสิเอาไป <laughs> เออ
สิเอาเป็นสิบพุ่นแล้วเนาะ <laughs>
คิดว่าเดี๋ยวนี้แต่ว่าบ่มีไผมาขายให้อยู่
แต่ว่าลอตเตอรี่ก็อาจจะหายากเลยเด้อเพราะว่ามันเริ่มดังเลยเด้บางหันมันเจ็ดสองสองเจ็ดเก้าห้าห้าเก้า
แต่ว่า มัน
สองห้าห้าสองโอ้ยหาบ่ได้เด้อ
แต่ว่าหา
เลขมันไกลกันเบิด
มันก็เป็นที่เด้คือหาสองสองหานี่
เออ
มันมันก็ดังมันออกที่สองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันสิลดอยู่แต้มหนึ่งจังซี่แหมบัดนี้เขาเขาซื้อกันเจ็ดสองว่าซุมื้อนี้
งวดนี้สองห้าห้าสองก็ดัง
แม่นบ่
เอาหามันบ่มีขายแล้วถามยายพินก็บ่มีขายเก้าห้าห้าเก้าก็บ่มีขายเจ็ดสองสองเจ็ดก็บ่มีขายว่าซั่นเจ๊ตังได้ใบหนึ่งเจ็ดสองเอาน้ำเพิ่นเอาแต่มื้อแรก
บ่ มันมันอาจสิออกเป็นเลขสามตัวเขา
ฮะ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่มีโอกาส
แต่ว่าหนูนั่นฝันเห็นพญานาคเจ็ดเศียรเลยพ่อ
บ่เลขกัน เลขวันนี้มันก็
ฮะ
มันวันพฤหัสบ่
แมน
วันพฤหัส
เลขประจำวัน
วันพฤหัสมันเป็นมันก็มีมันมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดเด้อ
ตัวใดล่ะ นั่นสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่
สี่หนึ่งเจ็ดคันมันสิบ่ออกตัวเก่าน่ะ
เอาเอาเลขพญานาคหนูใส่น้ำเลขเจ็ด
เจ็ดอ่ะก็สี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งพ่อ
เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ สามตัวเนาะ
เอาเด้อเจ้า <laughs> จะถึงจะมีโชคร่วมกันเนาะพ่อเนาะ
สามตัวเจ็ดสี่หนึ่งนี่เหรอ
ไม่อีนี้เดี๋ยว พ่อฝันเห็นคักคัก
นั่นเหรอ
อยากเล่าให้ฟังว่า อันฝันเห็นเอพญานาคหันไหม
ยังว่ามึงหนีตัดมา
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ทิ้งท้ายตัวเลขแนวทางไว้นะคะ ชอบหรือบ่ชอบจังใดนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อนะคะ แอดก็คิดว่าคุณพ่อเอ่อเป็นคนมีดวงมีโชคนะคะ ก็เลยได้นำตัวเลขกับความฝันมาให้พี่น้องได้ ชมแล้วก็ฟังกันเนาะค่ะชอบบ่ชอบจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าอยากให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม ใครยังไม่กดติดตามนะคะ เพื่อไม่อยากให้พลาดในคลิปต่อๆไปก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ